พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองจะมาท่องกาพย์เห่เรือ โดยมีสมาชิกดังนี้
ดิฉันนางสาวศิริวรรณ ศรีจันทึก ดิฉันนางสาวสองรักบุญกลาง
ดิฉันนางสาวนฤเนตร วงศ์เมือง
กับผม นายประกาศสิทธิ์คำมะนาว
ผมนายธนากรทองครับ
ดิฉันนางสาวปนัดดา รักขุนทด
ผมนายพุทธพงศ์ศรีมารัตน์ครับ
และดิฉันนางสาวพิมพ์สำโรงค่ะ ปางเสด็จ ประเวศดาวชลาลัย
ทรงรัตนพิมานชัย กิ่งแก้ว ท่านพ้องพวกพลไก แหนแห่ เรือกระบวนต้นแพ้วเพลิดพริ้ง พายทอง พระเสด็จ ชะ โดยแดนชน ชะ ทรงเรือต้น งามเฉิดฉายห้า ให้ กิ่งแก้วแพ้วพันนาราย พายอ่อนหยับ จับงามงอน เฮ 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 นาวา ชะ แน่นเป็นขนาด ชะ ล้วนลูกสัตว์ แสนยากรห้า ให้ เรือริ้ว ทิวธงสลอน สาครลั่น คลั่นคืนฟอง เฮ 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 เรือพุทธ ชะ ยุดหน้าทิว ชะ ลิ้วลอยมา พาพันธยอง ห้า ให้ คนละพายกลายพายทอง ร้องโฮเฮ โอเฮมา เฮ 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 สรมุข ชะ มุกสีด้าน ชะ เพียงวิม น ผ่านเมฆา ห้า ให้ มากลอง ทองรจนา หลังคาแดง แย่งมังกร เฮ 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 เฮ